มาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันนะครับ วันนี้จะมาสั่งอาหารในร้านอาหารเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ ต้องพูดว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันแล้วก็ลองฝึกพูดตามนะครับ เดินเข้าร้านมานะครับ ก็จะเจอกับ waiter นะครับ หรือว่าบริกรเขาบอกว่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านของเราก็พูดว่า Good evening, welcome to our restaurant. Good evening, welcome to our restaurant. คุณได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าครับ ก็ถามว่า Do you have a reservation? Do you have a reservation? คุณจอห์นก็บอกว่า โอ้ ไม่ได้จองครับ ขอโต๊ะสำหรับสองที่ได้ไหมครับ ก็บอกว่า No, I don't ก็แปลว่า โอ้ ไม่ได้จองมาครับ No, I don't. Can I get a table for two, please? Can I get a table for two, please? ขอโต๊ะสำหรับสองที่ได้ไหม Can I get a table for two, please? เขาก็ตอบว่า โอ้ ได้เลยครับ เชิญทางนี้เลย เชิญโต๊ะนี้เลยครับ ก็พาไปที่โต๊ะนะครับ ก็บอกว่า Of course ก็แปลว่าได้เลย Of course. Please follow me. Please follow me. Here's your table. Here's your table. Of course ก็แปลว่า โอ้ แน่นอนครับ ได้เลย Please follow me ก็เชิญทางนี้ครับ แล้วก็ Here's your table ก็โต๊ะนี้เลยครับ คุณจอห์นก็บอกว่า โอ้ ขอบคุณครับ ขอดูเมนูได้ไหมครับ ก็พูดว่า Thank you. May I see the menu? Thank you. May I see the menu? คำว่าเมนูนะครับ ภาษาอังกฤษจะอ่านว่า menu นะครับ M E N men แล้วก็ U นะครับ menu menu. May I see the menu? ได้เลยครับ นี่เมนูครับ ก็บอกว่า Sure, here's the menu. Sure, here's the menu. Menu นะครับ ไม่ใช่เมนูนะครับ Sure, here's the menu แล้วก็ส่งเมนูให้ แล้วเขาก็ถามว่าคุณอยากสั่งเครื่องดื่มก่อนไหมครับ ก็บอกว่า Would you like to order drinks first? Would you like to order drinks first? คำว่า would you นะครับ ถ้าตัว D กับ U ติดกันเนี่ย มักจะออกเสียงเป็นจอจานนะครับ Would you Would you like to order drinks first? อยากสั่งเครื่องดื่มก่อนไหม คุณจอห์นก็บอกว่า โอ้ครับ ขอโค้กหนึ่งที่ครับ ก็บอกว่า Yes, I'd like a Coke, please. Yes, I'd like a Coke, please. I like นะครับ ก็ย่อมาจาก I would like ย่อเป็น I'd นะครับ I'd I'd like a Coke, please. โอเคครับ เดี๋ยวผมนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้นะครับ ก็บอกว่า Okay, I'll be right back with your drinks. Okay, I'll be right back with your drinks. I'll be ก็ย่อมาจาก I will be นะครับ ย่อเป็น I'll นะครับ I'll be right back เดี๋ยวกลับมานะครับ พร้อมกับเครื่องดื่มของคุณ with your drinks.
แล้วก็นี่ครับเสิร์ฟน้ำเอาน้ำมาเสิร์ฟให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมมารับออเดอร์นะครับ ก็บอกว่า Here you are อันนี้ก็พูดเวลาเสิร์ฟน้ำนะครับ Here you are. Here you are. I'll be back in a moment to take your order. I'll be back in a moment to take your order. I'll be back ก็แปลว่าเดี๋ยวจะกลับมานะครับ In a moment ก็แปลว่าอีกสักครู่หนึ่งนะครับ I'll be back in a moment to take your order. หลังจากที่คุณจรดูอาหารนะครับ เลือกเมนูไปสักพักหนึ่งนะครับ คุณพนักงานก็กลับมาถามว่ารับอะไรดีครับ ก็บอกว่า What would you like to order? What would you like to order? What would you like to order? คุณจรก็อยากกินไก่ย่างกับสลัดนะครับ ก็บอกว่า I'll have the grilled chicken with salad, please. I'll have the grilled chicken with salad, please. อ่าคำนี้นะครับ I'll ก็ย่อมาจาก I will นะครับ I'll have ฉันอยากได้ the grilled chicken นะครับ grilled grilled ตรงนี้ก็มี ed นะครับ grilled ก็แปลว่าย่างนะครับ chicken ก็แปลว่าไก่ย่างนะครับ grilled chicken อยากได้ไก่ย่างครับ with salad นะครับ salad salad นะครับ อยากได้ไก่ย่างกับสลัดครับ ขอบคุณครับ รับอย่างอื่นเพิ่มด้วยไหมครับ ก็ถามว่า Would you like anything else? Would you like anything else? Would you like anything else? คุณจอก็บอกว่า โอ้ ไม่แล้วครับ ขอบคุณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็บอกว่า No, thank you. That's all for now. No, thank you. That's all for now นะครับ ย่อมาจาก that is all นะครับ That's all. That's all นะครับ อ่านเป็น that's all for now แค่นี้ก่อนนะครับ พนักงานก็บอกว่า โอเค รับทราบครับ รอสักครู่นะครับ ก็บอกว่า Got it. Please wait for a moment. Got it. โอเคครับ รับทราบ Please wait for a moment. Please wait for a moment. รอสักครู่นะครับ ระหว่างนี้คุณจรก็รอที่อาหารจะมาเสิร์ฟนะครับ อ่า อาหารมาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ ก็พูดว่า Here's your food. Enjoy your meal. Here's your food อันนี้ก็แปลว่าเป็นคำที่พูดเวลาส่งของให้นะครับ อ่า เสิร์ฟอาหารให้ก็ Here's your food. อาหารมาแล้วครับ Enjoy your meal. ทานให้อร่อยนะครับ Enjoy your meal. จอห์นก็บอกว่า โอ้ ว้าว น่าทานมากครับ ก็คือ Wow, looks delicious. Wow, looks delicious. ตรงนี้นะครับ looks เติม s เนี่ย เพราะว่ามันมาจาก it looks นะครับ เอา it ออกไปนะครับ เหลือ looks delicious คำนี้นะครับ แปลว่าอร่อยนะ ดูน่าทานเนี่ยก็ delicious.
After the meal หลังจากที่ทานเสร็จแล้วนะครับ จอห์นก็บอกว่า โอ้คิดเงินด้วยครับ ก็พูดว่า Can I have the bill, please? Can I have the bill, please? อันนี้ก็สามารถพูดว่า bill please ก็ได้นะครับ หรือว่าให้มันสุภาพหน่อยก็ Can I have the bill, please? หรือว่า May I have the bill, please? นะครับ คิดเงินด้วย เขาก็บอกว่า อ๋อ นี่ครับชำระเงินแบบไหนดีครับ ก็เอาใบแจ้งราคามาให้นะครับ Here you go ก็ส่งราคาให้นะครับ เท่าไหร่ How would you like to pay? How would you like to pay? จะชำระเงินแบบไหนดีครับ How would you like to pay? จอห์นก็ถามว่ารับบัตรเครดิตไหมครับ ก็ถามว่า Do you take credit card? Do you take credit card? Do you take credit card? เขาก็ตอบว่ารับครับ แล้วก็รับบัตรมานะ แล้วก็บอกว่ารอสักครู่นะครับ ก็บอกว่า Yes, we do แล้วก็รับบัตรมานะครับ Just a moment, please. รอแป๊บหนึ่งนะครับ Just a moment, please. Just a moment, please. Yes, we do. Just a moment, please. รอสักครู่นะครับอ่าแล้วก็เอาบัตรมาคืนนะครับ พร้อมกับใบเสร็จก็บอกว่านี่บัตรและใบเสร็จครับ ก็ยื่นบัตรพร้อมกับใบเสร็จคืนให้กับจอห์นก็พูดว่า Here's your card and your receipt. Here's your card and your receipt. คำนี้นะครับ here ก็ย่อมาจาก here is นะครับ ก็ here's your card นี่คือบัตรของคุณนะครับ แล้วก็ your receipt คำนี้นะครับ แปลว่าใบเสร็จนะครับ อ่านว่า receipt นะครับ ไม่ออกเสียงตัว p นะครับ receipt receipt แปลว่าใบเสร็จนะครับ หวังว่าคุณจะชอบอาหารมื้อนี้นะครับ ก็บอกว่า I hope you enjoy your meal. I hope you enjoy your meal. I hope you enjoy your meal. จอห์นก็บอกว่า โอ้ ใช่เลยครับ ขอบคุณนะครับ ก็แปลว่า โอ้ อร่อยนะครับ ก็บอกว่า Yes, I did. Thank you. Yes, I did. Thank you. Yes, I did. Thank you. เขาก็ตอบว่าขอบคุณครับ โชคดีนะครับ ก็บอกว่า Thank you. Have a nice day. Thank you. Have a nice day. มาฝึกพูดกันอีกครั้งนะครับ Good evening. Welcome to a restaurant. Good evening. Welcome to a restaurant. Do you have a reservation? Do you have a reservation? คำนี้ก็เน้นที่ v นะครับ Reservation. No, I don't. No, I don't. Can I get a table for two, please? Can I get a table for two, please? Of course. Of course. Please follow me. Please follow me. Here's your table. Here's your table. Thank you. Thank you. May I see the menu? May I see the menu? Menu นะครับ Sure. Here's the menu. Here's the menu. Sure. Here's the menu.
Would you like to order drinks first? Would you like อย่าลืมนะครับ นั่นจะเป็นเสียง จูนะครับ Would you like to order drinks first? Yes, I'd like a Coke, please. Yes, I'd like a Coke, please. Okay, I'll be right back with your drinks. Okay, I'll be right back with your drinks. Here you are. Here you are. ก็เป็นการส่งของให้นะครับ ยื่นเสิร์ฟน้ำมาให้นะครับ I'll be back in a moment to take your order. Here you are. I'll be back in a moment to take your order. What would you like to order? สั่งอะไรดีครับ What would you like to order? I'll have the grilled chicken with salad, please. I'll have the grilled chicken with salad, please. Would you like anything else? Would you like anything else? เหมือนเดิมนะครับ Would you like anything else? No, thank you. That's all for now นะครับ ระหว่าง S กับสระนะครับ A เนี่ย that's all ก็เป็นเสียงเชื่อมนะครับ That's all for now. No, thank you. That's all for now. Got it นะครับ T กับ I นะครับ Got it. Please wait for a moment. Please wait for a moment. Here's your food. Here's your food. Enjoy your meal. Enjoy your meal. Wow, looks delicious. Wow, looks delicious. Can I have the bill, please? Can I have the bill, please? จะอ่านเป็นเสียง can นะครับ can Can I have Can I นะครับ N กับ I นะครับ Can I have the bill, please? เวลาคิดเงินนะครับ ก็ may I ก็ได้นะครับ Can I May I have the bill, please นะครับ หรือว่าสั้นๆว่า bill please ก็ได้นะครับ Here you go. How would you like to pay? Here you go. How would you like to pay? Do you take credit card? Do you take credit card? Yes, we do. Just a moment, please. Yes, we do. Just a moment, please. Here's your card and your receipt. Here's your card and your receipt. จำไว้นะครับ ใบเสร็จนะครับ ไม่ออกเสียง P นะครับ อ่านว่า receipt receipt. I hope you enjoy your meal. I hope you enjoy your meal. Yes, I did. Thank you. Yes, I did. Thank you. Thank you. Have a nice day. Thank you. Have a nice day. ใครดูจบแล้วนะครับ ขอช่วยพิมพ์คำว่า have a nice day นะครับ Have a nice day ในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เป็นการบอกผมว่ามีคนดูมาถึงตอนจบเลยนะครับ จะได้มีกำลังใจที่จะทำต่อไปนะครับ ก็คำนี้ก็เป็นคำอวยพรนะครับ แปลว่าโชคดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับ Have a nice day อย่าลืมนะครับ การพูดภาษาอังกฤษเนี่ยต้องฝึกพูดบ่อยๆนะครับ ลิ้นกับปากเราจะได้ชินในการออกเสียงนะครับ ตัว sh ตัว s ตัว r พวกนี้ออกเสียงค่อนข้างยากนะครับ ถ้าไม่ฝึกเนี่ยก็จะพูดไม่ค่อยคล่องนะครับ ยังไงก็ขอให้ฝึกทุกวันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ